สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เราก็มาพบกับครอบครัว ปลาปลา ลูกครอกนะครับท่านผู้ชมครับ กำลังไปเป็นแถวเลยทีเดียว แสดงว่าตัวพ่อกับตัวแม่เขากำลัง ประคอง ฝูงลูกของเขาไปหากินนะครับ เห็นหลังลำดำนะครับเห็นพอ ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือความปลอดภัย ที่ตัวพ่อตัวแม่ก็จะตามให้ความปลอดภัยกับลูกๆนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อ่า ขยายตัวใหญ่หน่อยสิอ่า โน่นะครับ อืม โตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นปลาปลาช่อนแปะซะหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ อ่า นะครับแต่กว่าที่จะโตพ่อแม่ก็ต้องใส่ใจดูแล เดี๋ยวอีกสักช็อตหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม อ่าก็จะมากันเป็นแถวเลยสนุกสนาน อ่า ปลาลูกลูกครอกอนุบาลครับท่านผู้ชมครับ อืม ครับจะมีตัวพ่อตัวแม่ ตามคุ้มครอง รักษาความปลอดภัยให้ลูกครับท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ